ให้ทุกคนตั้งกายให้ตรง กำหนดสติคือความรู้สึกทั้งหมดของเราไว้ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าให้ความรู้สึกทั้งหมดของเราไหลตามลมหายใจเข้าไป หายใจออกให้ความรู้สึกทั้งหมดของเราไหลตามลมหายใจออกมา จะใช้คำภาวนาอะไรก็ได้ที่เรามีความถนัด มีความชำนาญมาแต่เดิม วันนี้เป็นวันศุกร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิ่งที่อยากจะบอกกับพวกเราก็คือว่าการรักษากำลังใจของเราให้มั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก โดยเฉพาะช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ซึ่งมีผู้ก่อการร้าย ยิง พระระดับเจ้าคณะอำเภอ พร้อมกับลูกวัดเสียชีวิต ที่วัดรัตนานุภาพ อำเภอสุไหงปดี จังหวัดนราธิวาส คือเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ถ้าหากว่า เรารักษากำลังใจไว้ไม่ได้ ก็จะเสียใจ น้อยใจ โกรธแค้น แล้วก็ ขาดสติ เรื่องทั้งหลายเหล่านี้เราต้องแยกให้ออกว่าเป็นการกระทำของคนกลุ่มหนึ่ง ที่ไม่หวังดีปรารถนาดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ถึงแม้ว่าคนทั้งหลายเหล่านั้นจะเป็นอิสลามิกชนหรือมุสลิมก็ตาม คนมุสลิมที่ดียังมีอยู่ แต่ไม่กล้าเอ่ยปาก ก็ปล่อยให้คนชั่วมีอำนาจ ใช้ การกระทำสร้างความหวาดกลัวกดข่ม ไม่ให้ทั้งคนไทยและมุสลิมกลัวเกรง จะได้ ชักนำ ให้ประเทศชาติของเรา ไหลไปตามแนวทางที่เขาต้องการ แต่ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะก็จะเห็นว่าการที่พระครูประโชติรัตนานุรักษ์ มรณภาพลงนั้น แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่น่าเสียใจและน่าเสียดาย แต่ว่าการมรณภาพของท่าน ก็ทำให้คนไทยส่วนใหญ่ตื่นขึ้นมา ตื่นจากความฝัน ที่เรียกง่ายๆว่าโลกสวย มาเห็นความจริง ว่าการที่เรา โดนยัดเยียด ความสามัคคี ยัดเยียดการอยู่ร่วมแบบพหุวัฒนธรรมให้ โดยที่ทางราชการไม่ได้แยกแยะน้ำออกจากปลา ก็ทำให้เราเป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่ตลอดเวลา ในเมื่อตื่นขึ้นมา รู้จักแสดงพลัง รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่เป็นสิ่งที่พระพุทธศาสนาเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมี เพื่อความยืนยงสถาพร ของพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาคู่กับชาติไทยของเรามา แสนนาน ฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ขาดสติ รู้จักแยกแยะผลดีผลเสียที่เกิดขึ้น เลือกทำในสิ่งที่เกิดผลดีต่อพุทธศาสนา ไม่เปิดโอกาส ให้ความขาดสติมาครอบงำ จนกระทั่งเราต้องทำผิดทำพลาด ไปเข้าทางที่ผู้ก่อการร้ายเขาต้องการ ก็แปลว่าหากมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก เราก็ต้องแสดงพลัง แสดงออกให้รู้ว่าเราก็โกรธเป็น แค้นเป็น แต่เราไม่ขาดสติ แสดงให้เขาเห็นว่าชาวพุทธของเรามีความสามัคคีกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คนไหนเจ็บ ทุกคนเจ็บด้วย คนไหนตายเหมือนคนที่เรารักที่สุดตายด้วย ถ้าเราสามารถทำได้อย่างนี้ ศาสนาของเราจะมั่นคง ไม่มีใครเบียดเบียนได้ การที่ท่านทั้งหลายจะมีสติตั้งมั่น มีปัญญา มองเห็น ว่าสิ่งไหนควร สิ่งไหนไม่ควร ในวิกฤตต่างๆนั้น ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเริ่มจากอานาปานสติ คือลมหายใจเข้าออก โดยเฉพาะอย่างน้อยที่สุด ต้องเข้าให้ถึงปฐมฌานละเอียด จะได้มีกำลังในการระงับยับยั้งไม่ให้รักโลภโกรธหลงนำทาง มีส่วน ของสมาธิไปเสริมให้เกิดปัญญา แก้ไขปัญหาต่างๆทั้งทางโลกทางธรรม ให้ออกมาได้ดีที่สุดเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นอย่างที่สุด นะ ก็แปลว่าท่านทั้งหลายจะละทิ้ง การปฏิบัติสมาธิภาวนาไม่ได้ และโดยเฉพาะต้องทำให้เกิดผล ในเมื่อเราเข้าถึงปฐมฌานละเอียดสติสมาธิ จะเกิดการแคล่วคล่อง ว่องไว สามารถประคับประคองอารมณ์ เอาไว้ ไม่ให้สูญหาย ไม่ให้ตกหล่น เมื่อท่านทั้งหลายสามารถประคับประคองอารมณ์นี้เอาไว้ได้ ยิ่งนานเท่าไหร่ ความสงบเยือกเย็นในใจก็มีมากเท่านั้น ไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งใดง่ายๆ ก็แปลว่ากำลังใจของเราจะเข้มแข็ง มั่นคง เมื่อกำลังใจเข้มแข็งมั่นคงไม่ฟุ้งซ่านหวั่นไหวปัญญาก็จะเกิด จะเห็นช่องทางว่าในขณะนี้เราควรจะทำอย่างไรถึงจะดีที่สุดสำหรับสถานการณ์นั้นๆ จึงเป็นหน้าที่ที่ท่านทั้งหลายต้องพยายาม ในการกำหนดภาวนา โดยใช้ลมหายใจเข้าออกควบคู่กับคำภาวนาที่เราถนัด โดยเฉพาะอย่าเปลี่ยนคำภาวนาบ่อย เมื่อเราเริ่มเคยชินกับคำภาวนาอย่างหนึ่งพอไปเปลี่ยน สภาพจิตก็จะห่วงหน้าพะวงหลัง ของเก่าก็จะไม่ได้ของใหม่ก็จะไม่ดี ท่านเคยถนัดเคยชำนาญอย่างไหนใช้คำภาวนาอย่างไรทำให้สภาพจิตของเรานิ่งได้สงบได้ ให้ใช้อย่างนั้นให้ทำอย่างนั้น เมื่อจุดมุ่งหมายของเราก็คือเมื่อจิตสงบสมาธิบังเกิด ปัญญาก็จะมีตามมาเอง ถึงเวลาเราก็จะรู้ ว่าจะต้องทำอย่างไร ในแต่ละสถานการณ์ ถึงจะ เกิดประโยชน์ที่สุด ถึงจะพอเหมาะพอดีพอควรที่สุด โดยเฉพาะสภาพจิตไม่หวั่นไหวไปกับรักโลภโกรธหลง ก็ทำให้เรามีความสงบ ความเยือกเย็น ความสุข เกิดแก่เราได้ ตราบใดที่ยังไม่หลุดจากสมาธิ ตราบนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็ยังทรงตัวอยู่กับเรา ลำดับต่อไปให้ทุกท่านตั้งใจภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะรับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา ค่อยๆคลายสมาธิมานะจ๊ะ ถ้าคลายพรวดพลาดออกมาร่างกายต้องรีบทำงานบางทีความดันขึ้น หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ แต่สำหรับบุคคลที่มีความดันสูงอยู่อาจจะลำบาก แบ่งความรู้สึกส่วนหนึ่งอยู่กับการภาวนาของเราความรู้สึกส่วนใหญ่ได้ใช้ในการอุทิศส่วนกุศลกันต่อไป